สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปืนกลเบาที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่าง FN P90 รุ่นปี 2026 ที่ถือว่าเป็นการพัฒนาใหม่ล่าสุดของปืนรุ่นนี้ มาดูกันว่า FN P90 ที่เคยเป็นตำนานในวงการทหารและหน่วยรบพิเศษ จะมีการอัปเกรดอะไรบ้างในเวอร์ชันล่าสุดนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก FN P90 ปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเหมือนเดิม คือรูปทรงคอมแพคกระทัดรัดใช้งานได้ทั้งในพื้นที่แคบและพื้นที่เปิดโล่ง ตัวปืนมีการใช้วัสดุโพลิเมอร์ชนิดใหม่ที่มีความแข็งแรงมากขึ้น น้ำหนักเบาลงแต่ทนต่อแรงกระแทกและสภาพอากาศได้ดีกว่าเดิม ด้านบนของตัวปืนยังคงมีรางพิคาทินี่สำหรับติดกล้องเล็ง หรือตัวช่วยเล็งต่างๆ ซึ่งในรุ่นใหม่นี้มีการปรับให้รองรับกล้องเล็งดิจิทัลและอุปกรณ์เสริมรุ่นล่าสุด ในเรื่องสมรรถนะ FN P90 2026 ใช้กระสุนมาตรฐานขนาด 5.7x 28 มิลลิเมตรที่ขึ้นชื่อเรื่องการเจาะเกราะและความเร็วสูง อัตราการยิงอยู่ที่ประมาณ 900 นัดต่อนาทีให้ความต่อเนื่องและความมั่นใจในการใช้งาน ปืนยังถูกปรับปรุงระบบลดแรงถีบทำให้ควบคุมง่ายขึ้นแม้ยิงต่อเนื่องยาวๆเหมาะกับทั้งการป้องกันระยะประชิดและการต่อสู้ในพื้นที่จำกัด ด้านในหรือ Interior ของปืนหากจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ คือการจัดวางกลไกภายในถูกออกแบบใหม่ให้มีความแม่นยำและลื่นไหลมากขึ้น ระบบแมกกาซีนใส่ด้านบนแบบหมุน 50 นัดยังคงเอกลักษณ์แต่มีการใช้วัสดุใสเพื่อให้ผู้ใช้สามารถมองเห็นกระสุนคงเหลือได้ทันที เพิ่มความสะดวกและลดโอกาสพลาดในสนามรบ ในส่วนของระบบความปลอดภัย FN P90 รุ่นนี้มีการติดตั้ง safety 2 ชั้น ทั้งระบบป้องกันการเหนี่ยวไกโดยไม่ตั้งใจ และกลไกล็อกภายในที่ทำให้ปืนปลอดภัยมากขึ้นเมื่อไม่ใช้งาน นอกจากนี้ยังรองรับการใช้งานกับระบบ Smart Gun Accessory ที่ช่วยตรวจสอบการใช้งานจริงในสนาม และนี่ก็คือภาพรวมของ FN P90 ปี 2026 ปืนกลเบาที่รวมเอาความคลาสสิกของรุ่นเดิมเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ที่ล้ำสมัย สมรรถนะที่ทรงพลังระบบความปลอดภัยที่รัดกุม และการใช้งานที่ตอบโจทย์ทั้งทหาร ตำรวจและหน่วยรบพิเศษ